ถ่ายวิดีโอ
เออ เดี๋ยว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 ใจเย็น
เออ
ๆโอ้
โอ้
โอ้ยข้างล่างยังไม่ได้สระเลย ไหน
โอ้ด้วยด้วย
โอ้โอ้คนเก่งคนเก่ง ไหน เสร็จยังพอแล้วแหละ
เอาไม่ต้องเอาน้ำมาเยอะขนาดนั้นลูบเอา
อ่ะพอ
อาบตัวมัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เย็นกระจูเย็นกระจู
ร้อนเลย โหทำมือทำอะไร
โอ
ไม่ร้อง
โอ้ยโอ้
้
ไม่ร้อง
ยโอ้
ยหนาวหนาวหนาว
คนเก่งคนเก่ง
ย
หนาวหนาว
คนเก่งคนเก่งเออตรงคอ
เร็ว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  ถูก้นหน่อย
จูจูนำจูจู
คอคอคอ คอ
เออหงายหลังหงายหลัง
ลองดีไง
โดนน้ำ
โอ้ยโอ้ยหนาว
อย่าวาง เอาผ้าห่มอยู่ไหนผ้าห่ม
ด้วยด้วย
โอ้ยยังไม่สะอาด
พอแล้วมันหอมแล้ว
เอามาปั้นใส่อีก นิดนึง นิดนึงนิดนึง
ถูทั้งมือทั้งนิ้วตีนเนี่ย
รูปหน้ารูปหน่อยเอาปั้นหมาดๆแล้วรูปหน้ามันหน่อย
เฮ้ยบ้าเหรอ
เงียบแล้วเงียบแล้วเงียบแล้วเออ
คนเก่งคนเก่งไม่ร้องนะครับโอ้ เอาสำลี
เช็ดตา
นั่นน่ะนั่นน่ะ
ชุบมาเดี๋ยวเขาให้เอาสำลีชุบลูก
นั่นน่ะเงียบปิดนะ
เอาผ้าปูรองให้เรื่องอะไรเอาอันใหม่ๆอันนั้นมันเก่าแล้ว
ผ้าขนหนู อันขนหนูเนี่ยเออนั่นแหละซักเมื่อวาน
เร็ว
มันโดนน้ำ
ว้าวหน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 าว
ๆออย